เจาะลึก 9 แบรนด์ร้านกาแฟสดในเครือ CP ในประเทศไทยมีแบรนด์ร้านกาแฟอยู่มากมายจนนับไม่ถ้วน ทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ หากเจาะลึกลงไปในส่วนของร้านกาแฟ พบว่าในปี 2562 มีมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท คาดการณ์ว่าในปี 2564 ตลาดร้านกาแฟเมืองไทยจะมีมูลค่าสูงถึง 30,000 ล้านบาท แล้วรู้หรือไม่ว่าตอนนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP นอกจากมีธุรกิจหลากหลายประเภทแล้ว ยังมีแบรนด์ร้านกาแฟอยู่ในมือมากที่สุดถึง 9 แบรนด์ ซึ่งอาจจะทำให้ CP กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดในธุรกิจร้านกาแฟเมืองไทย ร้านกาแฟแบรนด์ไหนอยู่ในมือของ CP วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter จะมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ 1. กาแฟมวลชน เป็นแบรนด์ร้านกาแฟภายใต้บริษัท CP Retail Link จำกัด ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2553 ปัจจุบันมีจำนวนสาขากว่า 244 แห่งทั่วประเทศ เป็นแบรนด์ร้านกาแฟในเครือ CP ที่ดำเนินธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์ เงินลงทุนเริ่มต้น 470,000 บาท ไปจนถึง 845,000 บาท ถือเป็นแบรนด์ร้านกาแฟที่เริ่มต้นมาจากโครงการ อบรมกาแฟสร้างอาชีพ เพื่อสังคมและชุมชน โดยจะจัดอบรมให้ความรู้และฝึกปฏิบัติให้กับผู้สนใจสร้างอาชีพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมด้านกาแฟทั้งระบบและสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีสมาชิกที่ผ่านการอบรม อีกทั้งประชาชนจำนวนมาก ยังมีความต้องการให้กาแฟมวลชน เปิดโอกาสทางธุรกิจกาแฟที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และใช้เงินลงทุนไม่สูง แฟรนไชส์ร้านกาแฟมวลชน จึงเป็นทางเลือกที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับสมาชิกที่สนใจเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ ในรูปแบบที่เหมาะสม และก็ไม่ยุ่งยากอีกต่อไป 2. Star Coffee Star Coffee แบรนด์ร้านกาแฟภายใต้การดำเนินงานของบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด หรือธุรกิจ 5 ดาว ซึ่งเป็นผู้ให้บริการธุรกิจแฟรนไชส์อาหารและเครื่องดื่มมากกว่า 5,000 สาขาในประเทศไทย แบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคยได้แก่ ไก่ย่าง 5 ดาว ไก่ทอด 5 ดาว โดยในกลุ่มเครื่องดื่มนั้น Star Coffee เป็นเชนร้านกาแฟแบรนด์แรกของบริษัท ปัจจุบันมีสาขากว่า 250 แห่งทั่วประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ร้านกาแฟที่ดำเนินธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์สำหรับรูปแบบการลงทุนเปิดร้าน Star Coffee ค่าแฟรนไชส์ 3,000 บาท งบการลงทุน 250,000 ไปจนถึง 500,000 บาท เงินทุนหมุนเวียน 20,000 บาทต่อเดือน เป็นธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟที่มีงบประมาณลงทุนเริ่มต้นในรูปแบบเคาน์เตอร์เพียง 250,000 บาท ปัจจุบันบริษัทเปิดขายแฟรนไชส์โมเดลแพ็คคู่กับธุรกิจ 5 ดาวในพื้นที่เดียวกันอีกด้วย โดยบริษัทจะให้การสนับสนุนในด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้ การผลิตสินค้า การบริหารจัดการร้าน การพัฒนาสินค้าใหม่ๆตามฤดูกาลและ Consumer Trade อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการ supply วัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้แก่แฟรนไชส์ซี 3. All Cafe ร้านกาแฟ All Café ในเครือ ซีพี All เปิดให้บริการใน 7-Eleven ที่มีจำนวนสาขาทั้งหมดกว่า 6,600 สาขาทั่วประเทศ โดยผู้ที่สนับสนุนในเรื่องวัตถุดิบต่างๆ ในการทำเครื่องดื่มนั้นมาจากบริษัทที่ชื่อว่า บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน หรือมีชื่อย่อว่า TACC โดยสาขาของ All Cafe เพิ่มขึ้นจากปี พ.ศ. 2559 ประมาณ 3,500 สาขา ทั้งนี้ TACC นั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 โดยเริ่มมาจากการจำหน่ายเครื่องดื่มในโถกด หรือที่เรียกว่า Drink Dispenser ในร้าน 7-Eleven ในปัจจุบันเครื่องดื่มในแบรนด์ All Cafe มีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชานม ชาเขียวนมมัทฉะ ชามะนาว โยเกิร์ตผลไม้ปั่นเป็นต้น ทั้งนี้จะชงจากผงสำเร็จรูปของ TACC นั่นเอง 4. True Coffee และ True Coffee Go True Coffee เป็นแบรนด์กาแฟระดับพรีเมียมที่ทำตลาดมากว่า 15 ปี อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท True Lifestyle Retail จำกัดในเครือ CP ปัจจุบันนอกจากจะเปิดร้าน True Coffee ธรรมดาทั่วไปแล้ว ยังปรับกลยุทธ์รับมือการแข่งขันของตลาดกาแฟเมืองไทย โดยการส่งโมเดล True Coffee Go มาเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ตามออฟฟิศสำนักงาน และแหล่งที่มีคนพลุกพล่านให้มากขึ้น จากเดิมที่เน้นขยายสาขาตามห้างสรรพสินค้าเป็นหลักปัจจุบันร้านกาแฟ True Coffee ธรรมดาและ True Coffee Go มีสาขารวมกันกว่า 300 สาขา โดยดำเนินธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์ใช้เงินลงทุนเริ่มต้น 2 ล้านบาท งบลงทุนสูงสุด 3,500,000 บาท 5. Jungle Cafe ร้านกาแฟ Jungle Cafe อีกหนึ่งแบรนด์ร้านกาแฟในเครือ CP เป็นร้านกาแฟเจาะกลุ่มลูกค้าเกรด B นอกจากจะมีโมเดลแฟรนไชส์ช่วยขยายสาขาในประเทศแล้ว ที่ผ่านมายังได้รุกตลาดต่างประเทศ ปักธงสาขาแรกในสถานีบริการน้ำมัน ที่เวียงจันทร์ สปป.ลาว ปัจจุบันมีจำนวนสาขากว่า 7 สาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศ 6. Arabitia Café ร้านกาแฟ Arabitia Café ร้านกาแฟนอกร้าน 7-Eleven ขยับสาขาเข้ามาในเมืองมากขึ้น พื้นที่ตามห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า โดยล่าสุดเปิดสาขาที่ศูนย์การค้าเซ็นจูรี่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดสาขาแรกที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเป็นการทดลองตลาดในภูมิภาคและต่างจังหวัด นอกจากจะมีเมนูเครื่องดื่มร้อนและเย็นให้เลือก มีราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทไปจนถึง 50 บาท ภายในร้านยังมีอาหารกล่องเพื่อสุขภาพจำหน่ายที่ร้าน รวมทั้งมีบริการ Delivery ด้วย โดยร้านกาแฟอาราบิเทียคาเฟ่เปิดสาขาแรกในต่างประเทศนั่นคือแมคโครประเทศกัมพูชา 7. Kudsan Bakery and Coffee ร้านกาแฟที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีในระดับพรีเมียมขึ้นมากกว่าแบรนด์ All Cafe แต่ก็เปิดอยู่ในร้าน 7-Eleven เหมือน All Cafe แต่ความแตกต่างอยู่ที่การคัดสรรและใช้เครื่องชงกาแฟมือ ส่วน All Cafe เป็นเครื่องชงกาแฟกึ่งอัตโนมัติ ดังนั้นคัดสรรเบเกอรี่แอนด์ Coffee จะขายราคาแพงกว่าด้วยฝีมือคนชง ปัจจุบันมีมากกว่า 400 สาขาภายในร้านมีกาแฟสดและเครื่องดื่มให้เลือกทานหลากหลาย เช่น เอสเพรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่า โกโก้ ชาเขียวนมสด ราคาเริ่มต้นแบบร้อน 35 บาท แบบเย็น 40 บาท และแบบปั่น 45 บาทเท่านั้น ส่วนเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้านก็คือคัดสรรกาแฟเย็น Blueberry Lover สตรอเบอรี่บิสกิตชีส และ Volcano King 8. Bellini Bake and Brew Bellini Bake and Brew อีกหนึ่งแบรนด์ร้านกาแฟภายใต้การดูแลของบริษัท CPO จำกัดมหาชน เป็นร้านเบเกอรี่อบสดและกาแฟสดระดับพรีเมียม ในบรรยากาศอบอุ่นสไตล์อิตาลี ทางร้านได้คิดค้นพัฒนาสูตรสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพ สูงเทียบเท่าระดับสากล ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าโดยชื่อร้านเบลลินีมาจากชื่อนักประพันธ์ชาวอิตาลี สัญลักษณ์ของร้านมาดามเบลลินีจึงออกแบบให้สอดคล้องกับชื่อ โดยเป็นภาพผู้หญิงสไตล์ยุโรป บุคลิกเรียบเท่ ดูดีและมีระดับ ทางร้านบริการเสิร์ฟเบเกอรี่อบสดใหม่ทุกวัน พร้อมเมนูอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวาฟเฟิล สปาเกตตี้ และเค้กหลากหลายสไตล์ รวมทั้งกาแฟพรีเมียมจากอิตาลี และเบลลินีคลาสสิกเบลนเป็นร้านกาแฟที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะโดยสาขาส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ที่ Mac Value มากกว่า 22 สาขา 9. Chester Coffee Chester Coffee แบรนด์ร้านกาแฟภายใต้การบริหารของบริษัท Chester Food จำกัด เปิดดำเนินการสาขาแรกในเดือนเมษายน ปี 2546 ภายใต้ร้านจานด่วนเชสเตอร์ สาขา CP Tower โดย Chester Coffee รสชาติเข้มข้นด้วยกาแฟสดคุณภาพเยี่ยม คัดสรรอย่างดี รสชาติจากเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุด อาราบิก้า 100% ปัจจุบันสาขา Chester Coffee ตั้งอยู่ในร้านเชสเตอร์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดโดยรวมแล้วแบรนด์ร้านกาแฟในมือของ CP หากคิดเป็นจำนวนสาขาจะมีมากกว่า 7,500 สาขา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถือเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดร้านกาแฟเมืองไทย นอกจากจะเป็นผู้เล่นรายใหญ่แล้ว ยังสร้างความได้เปรียบคู่แข่งในเรื่องของการรับซื้อเมล็ดกาแฟจำนวนมหาศาล ที่จะได้ราคาที่ถูกกว่าร้านกาแฟขนาดเล็ก จนถึงเชนร้านกาแฟขนาดใหญ่รายอื่นๆนั่นเอง
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ